ตาเอสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามาเมื่อนี้มากินอาหารรอบเดึกกันได้อีหยังจ้าคุณสามีทอดเอ่อเนื้อไว้ให้จ้าพี่น้องจ้าแล้วลูกก็เลยโอเคละมีพริกน้ำปลาแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจานนะจ๊ะนี่มีข่าวดีมาบอก หลังจากที่สัญญาไว้ว่า ถ้า มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ รถผ่านการสร้างรายได้ดาวนะคะพี่น้องจ๋าในเพจนี้แหละนะคะ ซึ่งรถเปิดเพจมา ครบสามเดือนนิดๆนะคะพี่น้องจ๋าและสิ่งที่ดีใจกว่านั้นก็คือรถจริงๆยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะพี่น้องเกณฑ์ยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะผู้ติดตามยังไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะแต่ทำไมนะคะแต่ทำไมถึงได้เครื่องมือมาอันนี้รถไม่แน่ใจนะคะพี่น้องจ๋าก็เลยสิมาบอกให้พี่น้องฟังว่านะคะ จากที่ว่าเกณฑ์ดาวผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะพี่น้องและมีผู้ติดตามติดต่อกันห้าร้อยคนของรถอาจจะเข้าเกณฑ์อันหลังนะคะคือผู้ติดตามห้าร้อยคนครบสามสิบวันนะคะเพราะตอนนี้ผู้ติดตามของโรถก็อยู่ที่หกร้อยกว่าแล้วจ้ะ วันนี้ก็ฉลองค่ะพี่น้องฉลองได้เครื่องมือมาแล้วฉลองได้เครื่องมือมาแล้ว กินบาทเนี่ย อืม ฉลอง ได้เครื่องมือมาก็จะต้องฉลองนะคะ ได้อะไรกินล่ะ ทอดเนื้อนี่แหละค่ะพี่น้องจ้า อร่อยคือเก่า อร่อยอร่อยอ่ะ สุดยอดจ้ะ ลงคลิปสม่ำเสมอพี่น้อง ทำยังไงถึงจะได้เครื่องมือการสร้างรายได้นะคะสเต็ปแรกของรถผ่านไปได้แต่โดยดีนะคะพี่น้องจ๊ะได้เครื่องมือ สร้างรายได้มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ บาดนี้นี่ก็เฮ็ดให้รถมีกำลังใจที่จะอยากได้เครื่องมือชิ้นต่อๆไปนะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ในเพจใช่ไหมคะเราก็จะสร้างรายได้ได้ตั้งหกช่องทาง อืม อันนี้ก็ ลงคลิปต่อไปพี่น้องจ๋า ลงคลิปต่อไป อันนี้ก็รอ พี่มากส่งเครื่องมือชิ้นอื่นๆมาให้จ้ะชิ้นแรกมาแล้วถ้าชิ้นแรกมาแล้วชิ้นต่อไปก็แค่รอจ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยเลย ดีต่อใจมากเลย เครื่องมือทยอยมาแล้วอู้มีความสุขจ้า อืม มีความสุขมากๆคลิปนี้โลกามาส่งข่าวพี่น้องเท่านี้ก็ได้จ้า มื้อหน้าถ้ามื้อใดได้เครื่องมือมาอีกเดี๋ยวรถสิมาบอกให้พี่น้องฟังอีกนะคะว่าได้มา มื้อนี้มาตามสัญญาแล้วว่าถ้าได้เครื่องมือมาจะรีบแจ้งแจ้งแล้วก็ไปเด้อจ้าบาทพี่น้องไปลงคลิปหลายๆจะได้มีเงินเข้ามาหลายๆบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า